สวัสดีครับวันนี้ผมจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับวันนี้ก็มาแชร์กระบวนการดีๆนะครับที่จะช่วยให้กับทางกลุ่มลูกค้าเกษตรกรโดรนนะครับได้บินโดรนได้อย่างถูกต้องนะครับตามที่กฎหมายจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกำหนดนะครับก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับขั้นตอนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับโดรนที่มีน้ำหนักเกิน 25 กิโลกรัมนะครับจะต้องมีการขออนุญาตอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับซึ่งทั้ง 3 ขั้นตอนเนี้ยจะต้องขออนุญาตผ่านระบบ UAS Portal เท่านั้นนะครับโดยในขั้นตอนแรกนะครับก็คือการขอจดทะเบียนอากาศยานโดรนนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ทางร้านค้าผู้แทนจำหน่ายนะครับได้ทำให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นขั้นตอนในการขออนุญาตขับขี่นะครับหรือใบขับขี่นั่นเองนะครับเรียกกันง่ายๆนะครับจนถึงได้ตัวใบขับขี่ขั้นสูงนะครับที่น้ำหนักเกิน 25 กิโลกรัมนะครับซึ่งตรงนี้เองทางร้านผู้แทนจำหน่ายก็ได้ทำให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ในวันนี้นะครับที่เราจะมาโฟกัสกันนะครับก็คือในส่วนของตัวที่3นะครับก็คือระบบใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มใช้เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับก็คือการขออนุญาตทำการบินในพื้นที่นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการขออนุญาตทำการบินในพื้นที่เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับและมีขั้นตอนอย่างไงนะครับก็อันนี้นะครับก็จะชี้แจงให้ทางลูกค้าได้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าเงื่อนไขในการปฏิบัติการบินนะครับที่ทางกปท.กำหนดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่ห้ามบินในช่วงเวลากลางคืนนะครับห้ามบินเข้าใกล้อากาศยานห้ามบินเข้าใกล้เมฆห้ามบินเหนือผู้คนนะครับหมู่บ้านหรือชุมชนนะครับห้ามบินในพื้นที่ห้ามบินห้วงอากาศห้ามบินนะครับส่วนระดับความสูงนะครับห้ามบินเกิน90เมตรนะครับจากพื้นดินนะครับห้ามบินภายในระยะ9กิโลเมตรจากสนามบินนะครับซึ่งอาจจะมีลูกค้าบางรายนะครับที่มีแปลงนานะครับอยู่ติดกับสนามบินอันนี้ก็อาจจะต้องขออนุญาตนะครับจากสนามบินโดยตรงก่อนนะครับรวมถึงห้ามบินในสถานที่ราชการโรงพยาบาลนะครับเว้นแต่จะได้รับการอนุญาตนะครับและก็ในส่วนสุดท้ายเลยนะครับการบินนะครับต้องไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนความรำคาญแก่ผู้อื่นหรืออันตรายต่อชีวิตนะครับในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะนำเสนอในเรื่องของวิธีการขึ้นทะเบียนนะครับโดยเข้าผ่านตัวระบบ UAS Portal นะครับโอเคครับในลำดับต่อมานะครับเราก็จะมาดูวิธีการนะครับขออนุญาตบินนะครับในพื้นที่ของตัวท่านเองนะครับก็โดยอันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์ของตัว UAS Portal นะครับก็สามารถพิมพ์เบราว์เซอร์นะครับตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับหลังจากที่เข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนะครับเราก็คลิกดำเนินการขึ้นทะเบียนผู้บังคับนะครับอันนี้ก็เข้าสู่ระบบนะครับตาม User และก็ Password ที่เราได้สมัครไว้นะครับในตอนแรกหรือสมัครไว้ตอนที่เราขอขึ้นทะเบียนโดรนนะครับก็หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาที่หน้าโปรไฟล์หลักนะครับจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนะครับ User ของท่านนะครับก็จะได้รับอนุญาตของตัวใบ อนุญาตนักบินขั้นพื้นฐานและก็ใบอนุญาตนักบินขั้นสูงเกินกว่า 25 กิโลกรัมเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ วิธีในการขออนุญาตบินในพื้นที่นะครับ ก็ให้ทางท่านนะครับมาที่ตัวไอคอนพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดเพิ่มพิกัดที่อยู่นะครับ โดยพิกัดที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพิกัดที่อยู่ที่ลูกค้าต้องการจะบินนะครับ หรือเราสามารถกดที่ลูกศร location ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไอตัวหมุดเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่อยู่ที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปักหมุดนะครับ เป็นสถานที่ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ แถวแถวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมลองปักดูนะครับ โอเค ผมกดบันทึกนะครับ ก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดเพิ่มพื้นที่นะครับ เพิ่มพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้ของเราขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากหมุดอุตรดิตถ์ที่ผมปักหมุดสีแดงเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นวงกลมสีเขียวเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งวงกลมสีเขียวเนี่ยจะมีรัศมี 50 กิโลเมตรจากหมุดที่เราปักไว้นะครับ ใน step ต่อไปนะครับ เราก็เลือกวัตถุประสงค์นะครับของการปฏิบัติการบินนะครับ ในที่นี้นะครับให้เลือกเพื่อตัวเองนะครับ พอเลือกเพื่อตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตั้งชื่อนะครับ ทดสอบนะครับ แปลงทดสอบ1ทีนี้ผมลองแปลงทดสอบ1นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราซูมนะครับเข้าไปในบริเวณพื้นที่นะครับ ในกรอบวงกลมสีเขียวนะครับ ว่าพื้นที่ที่เราจะบินนะครับ หรือแปลงนาของเรานะครับ ที่เราจะบินเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ากราฟิกนะครับ ตรงนี้ดูยากนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็น Google Street นะครับ แล้วซูมเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นเป็นพื้นที่นาพื้นที่เขานะครับ ก็จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นแปลงตัวอย่างนะครับ ผมลองวาดเฉยๆนะครับ นะครับ สมมุติตรงนี้นะครับ ผมจะบินโดรนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสมมุติว่าตรงที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของผมนะครับผมก็ดำเนินการวาดเลยนะครับ ซึ่งไอคอนการวาดนะครับ สามารถ เลือกได้นะครับ ตั้งแต่สี่เหลี่ยมนะครับ วงกลมนะครับ หรือจุดธรรมดานะครับ นี่ครับ ผมก็วาดเลย ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ สมมุติเราได้แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่เราจะบินนะครับ เราก็ตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้รูปภาพการบิน สมมุติถ้าเรามีรูปสถานที่เราก็แนบไปได้ก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ระบบมันไม่ได้ต้องการนะครับ ไม่แนบก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันนะครับ ปึ๊บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเราสร้างแปลงทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องมาขออนุญาตบินต่อนะครับ ในแปลงทดสอบที่เราสร้างไว้นะครับ ให้เรามาที่ไอคอนรูปโดรนนะครับ รูปโดรนตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ลูกค้านะครับได้ขึ้นทะเบียนโดรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านที่ไม่ใช่เจ้าของโดรนนะครับ ให้เลือกที่โดรนที่ใช้ทำการบินนะครับ แล้วมาเพิ่ม มาเพิ่มโดรนที่ใช้ทำการบินนะครับ โดยกรอก serial นะครับของตัวโดรนหมายเลขตัวเครื่องนะครับ แล้วก็วันเริ่มแล้วก็วันที่หมดอายุนะครับ ในที่นี้อันนี้ผมลงทะเบียนตัวโดรนของผมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการขอขึ้นบินได้เลยนะครับ โดยคลิกที่ขอขึ้นบินเพื่อการเกษตรนะครับ หลังจากคลิกเรียบร้อยเสร็จนะครับ ผมก็เลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ จะมี 5 ขั้นตอนขึ้นมานะครับ จะเด้งมาอีกเบราว์เซอร์หนึ่งจะมี 5 ขั้นตอนนะครับ เลือกเพื่อตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเลือกพื้นที่เห็นไหมครับ ระบบจะเด้งแปลงที่เราวาดไว้มาให้อัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาระบุวันและเวลาที่เราจะบินนะครับ สมมุติว่าผมจะบินวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา 6 โมงนะครับ ส่วนวันนะครับเราสามารถขอระยะเวลาได้จนถึง 1 ปีเลยนะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ เมษายน 65 วันที่ 29 6 โมงเช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลาที่เราขอได้สูงสุดคือ 1 ปีนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เรากดอ่านหลักเกณฑ์ต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ ในการบินนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดอ่านผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมกดอ่านแล้วผมก็ไปไวๆนะครับ กดติ๊กถูกนะครับว่าได้อ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน step ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 4 ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็มาเลือกในเรื่องของแนบเอกสารต่างๆนะครับ เอกสารกรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของที่นะครับ แนบคู่มือปฏิบัติการบินนะครับ ในที่นี้คู่มือตรงนี้ให้แนบคู่มือใช้งานที่แนบไปกับตัวสินค้านะครับ ส่วนที่ 3 ที่เราต้องแนบนะครับ ก็คือเอกสารคู่มือจัดการความเสี่ยงนะครับ ก็ให้ท่านลูกค้านะครับ ดาวน์โหลดตัวแบบฟอร์มออกมานะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็แนบกลับเข้าไปใหม่นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตแนบเอกสารสักครู่นะครับ หลังจากที่เราแนบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะให้โชว์ข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้เราตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับ ว่าที่เราจะบินถูกต้องไหมนะครับ โอเค หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยนะครับ ให้กดยืนยันได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ระบบก็จะส่งคำขอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง คำขอของเรานะครับ เราสามารถมาเช็คที่กิจกรรมของเราได้นะครับ กิจกรรมตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราได้ขอขึ้นทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทางกปท.นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการรออนุมัตินะครับ ซึ่งระยะเวลาในการรออนุมัตินะครับ จะใช้ระยะเวลานะครับ ไม่เกิน 7 วันทำการนะครับ ก็หลังจากที่อนุมัติเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางเกษตรกรหรือลูกค้านะครับ ก็สามารถบินโดรนได้อย่างถูกต้องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ถ้าเราสร้างผิดนะครับ เราสามารถกดยกเลิกตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ลูกค้านะครับ เกษตรกรสามารถทำเองได้เลยนะครับผม ก็ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางกลุ่มลูกค้าและกลุ่มเกษตรกรเป็นอย่างมากนะครับ ก็หวังว่านะครับตัววิดีโอตัวนี้นะครับจะช่วยให้ท่านนะครับเข้าใจวิธีการขออนุญาตบินนะครับด้วยตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้บินโดรนการเกษตรของเราเนี่ยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ทางกปท.กำหนดนะครับ หรือหากท่านนะครับมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือยังไม่แน่ใจว่าจะทำขั้นตอนไหนก่อนดีนะครับ หรือติดเข้าหน้าเว็บไม่ได้นะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อหาร้านค้าผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ก็วันนี้ของผมก็จะมีเรื่องที่จะมานำเสนอหรือมาแชร์ลิงก์ให้กับทางลูกค้าทราบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ